เวลาที่ยกยอขึ้นมาแล้วจับปลาได้นี่ตื่นเต้นสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องมา สี่ห้า วันที่คลองน้ำบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาล แล้วก็บริเวณตรงข้ามศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยก็จะมีคลองน้ำหลากขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นที่ที่ชาวบ้านนะคะ ชอบมายกยอตึกสะดุ้งจับปลากันเยอะเลยค่ะ แพนกลับมาจากอบรมถึงที่บ้านนะคะ ก็เลยแวะลงมาจ่ายตลาด พอมองมาที่ฝั่งริมคลองนะคะ มีชาวบ้านกำลังยืนมุงดูกันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มีเสียงดังเจี๊ยวจ้าวเชียร์กันใหญ่เวลาจับปลาได้นะคะ แพนก็อดไม่ได้เลยที่จะเดินไปมุงดูกับเขาเหมือนกันนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว
พอมาถึงก็เห็นคุณป้ากำลังจับปลาอยู่พอดีค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย นั่งดูเพลินไปเลยค่ะ
โอ้ยเขาใครเห็นอยู่ คอยนั่งเบิ่งนี่มันได้หลายตู่แล้วนี่นี่
ว่าจะนั่งดูเขาจับปลาเขายกยอสักนิดหน่อย นั่งไปนั่งมากินเวลาไปเกือบสองชั่วโมงเลยค่ะ กิจกรรมยกยอหรือว่าที่ชาวบ้านโพนภาษาภูไทยเรานะคะ เราเรียกว่าตึกสะดุ้งแบบนี้เป็นภาพที่หาดูไม่ได้บ่อยๆนะคะ นอกจากฤดูน้ำหลากหรือว่าฤดูฝนแบบนี้ เราก็จะเห็นชาวบ้านนะคะ ตึกสะดุ้งกันเต็มคลองเลยค่ะ
อุ้ย
อย่างของคุณป้าท่านนี้นะคะ ตึกสะดุ้งไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยเลยนะคะ พ่อค้านี่มานั่งเฝ้าอยู่ทางด้านหลังเลย ถามไปถามมาวันนี้ได้เกือบสิบโลแล้วค่ะ ถามคุณป้าท่านหนึ่งท่านบอกว่าจับมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เอากลับไปไว้บ้านตั้งหลายรอบแล้วนะคะ เอาไว้ทำปลาร้าด้วย ถามคุณป้าว่ายกสะดุ้งทั้งวันแบบนี้เหนื่อยบ้างไหม คุณป้าบอกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ยิ่งตอนที่ยกขึ้นมาแล้วได้ปลาตัวโตๆอย่างเงี้ย มันทำให้หายเหนื่อยเป็นปิดทิ้งเลย กว่าจะรู้ตัวว่าเหนื่อยว่าเพลียก็นู่นแหละ กลับถึงบ้านนู่นเลยค่ะ ยิ่งยกขึ้นมาทีเนี่ยได้ปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้ ยกสะดุ้งได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเลยค่ะ ตอนสมัยแพนยังเด็กๆนะคะ เวลาฝนตกต่อเนื่องหลายๆวันแบบนี้ พอตื่นเช้ามาจะมีผู้ใหญ่บอกว่า แล้วเราไปดูปลากัน น้ำมา น้ำมา หรือภาษาผู้ไทยเราเรียกว่าน้ำมะนะคะ หมายความว่าน้ำหลาก พอเดินมาถึงตรงจุดสะพานตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นน้ำขาวโพลงกันไปหมดเลยค่ะตอนนั้นน่ะสะพานตรงนี้ยังเป็นสะพานแบบไม้อยู่นะคะ ตอนนี้ดีหน่อยสะพานสร้างเป็นแบบปูนแบบเหล็กถาวรไปเลย หายห่วงเรื่องสะพานพังแล้วค่ะ
อ่านได้อีแล้วนะ
แพนนั่งดูอยู่ได้สักพักใหญ่ๆก็ไปจ่ายตลาดแล้วก็กลับบ้าน